จตุรมิตรรู้รักสามัคคีสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่สุขาดีมีความสุข
โรงเรียนจตุรมิตรวิทยาคาร มีจำนวนสุขาทั้งหมดหลายห้อง ซึ่งแบ่งเป็นสุขาชายและสุขาหญิง มีการดูแลทำความสะอาดปรับปรุงอย่างสม่ำเสมอ เป็นสุขาที่ได้รับการรับรองอย่างเป็นมาตรฐานแท้ สะอาด ปลอดภัย จากกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
และมีการปฏิบัติตามเกณฑ์ ห้า ส สที่ หนึ่ง สะอาด สที่ สอง สะดวก สที่ สาม สบาย สที่ สี่ สุขลักษณะ และสที่ ห้า สวยงามค่ะ
ว่าตามกระทรวงศึกษาธิการมีนโยบายการศึกษาและแนวทางการขับเคลื่อนสุขาดีมีความสุข และแนวทางสุขภาพดีความปลอดภัยค่ะ
สะอาด ห้องน้ำของโรงเรียนเราสะอาด ไม่มีคราบสกปรก ไม่มีแหล่งสะสมเชื้อโรค มีแสงสว่างที่เพียงพอ ไม่มีกลิ่นเหม็น และไม่เฉอะแฉะค่ะ
สะดวก โรงเรียนของพวกเรามีห้องน้ำทั้งแบบนั่งยองและชักโครก และยังมีอ่างล้างมือที่สวยงามและเพียงพอสำหรับนักเรียนทุกคนด้วยนะคะ
สบาย ห้องน้ำของโรงเรียนเรามีความกว้างขวาง สามารถเข้าใช้ได้อย่างสบาย มีความสุข และปลอดภัยตามมาตรฐานที่ทุกคนควรได้รับ สบายใจทุกครั้งที่ได้เข้าค่ะ
สุขาลักษณะ โรงเรียนของเรามีอ่างล้างมือ เจลล้างมือ แถมโรงเรียนของเรายังมีกระดาษห่อผ้าอนามัยแบบรียูสที่ปลอดภัย สะอาด และไร้สารปนเปื้อนค่ะ
สวยงาม ห้องน้ำของโรงเรียนเรามีความสวยงาม มีกระจกที่ใสสะอาดไม่เป็นคราบให้กวนใจ เหมาะสำหรับการส่องดูความเรียบร้อยก่อนเข้าเรียนค่ะ
หลังจากที่ใช้ห้องน้ำก็รู้สึกดีแล้วก็มีความสุขมากๆ เนื่องจากโรงเรียนของเรานะคะ ได้ให้ความสำคัญในเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัย และความสะอาดของห้องน้ำ ให้ห้องน้ำของโรงเรียนเราค่ะ มีมาตรฐานที่ดีมากๆ ให้นักเรียนทุกคนมีความสุขกับการเข้าห้องน้ำของโรงเรียนเราค่ะ